คุณเคยไหมคะ พอเราพยายามทำอะไรดีๆ แต่กลับกลายเป็นว่าคนรอบตัวไม่ชอบ บางครั้งเราแค่พยายามตั้งใจ แต่คนอื่นกลับมองว่า โอ้อวด นี่คือความจริงที่เจ็บปวด ว่าการทำตัวเด่นเกินไป อาจไม่ใช่เรื่องปลอดภัยเสมอไป คำถาม ทำไมการทำตัวเด่นบางครั้งถึงกลายเป็นภัยกับเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงวันธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นวันที่มีพลัง 1. ธรรมชาติของการเปรียบเทียบ มนุษย์มีสัญชาตญาณในการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น Social Comparison Theory Leon Festinger 1954 เมื่อเราเด่นเกินไป คนรอบข้างมักรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่านำไปสู่ความอิจฉา วิธีแก้ไข เราสามารถลดแรงเสียดทานนี้ได้ด้วยการแบ่งปันเครดิต แทนที่จะพูดว่า ฉันทำได้ ให้พูดว่าทีมเราช่วยกัน สิ่งนี้ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศจากการแข่งขันเป็นการร่วมมือ ตัวอย่าง ในที่ทำงาน หากโปรเจกต์หนึ่งสำเร็จมากๆ พนักงานที่ฉลาดจะไม่บอกว่า ผมทำทั้งหมด แต่จะเน้นว่าโชคดีที่มีทีมสนับสนุนทำให้เพื่อนร่วมงานไม่รู้สึกถูกกลบ 2. การคุกคามต่อสถานะ เมื่อเราดูเด่นเกินไป คนที่อยู่เหนือกว่าอาจรู้สึกถูกท้าทายต่ออำนาจของตัวเอง หนังสือ The 48 Laws of Power Robert Greene 1998 บอกชัดว่า อย่าเด่นกว่าผู้เป็นนาย เพราะมันคือการสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น วิธีแก้ไข เรียนรู้การถ่อมตัวต่อผู้บังคับบัญชา แทนที่จะนำเสนอผลงานแบบตัดหน้า ให้เลือกส่งเสริมผู้ที่อยู่เหนือกว่าทำให้เขารู้สึกว่าเราคือผู้ช่วยไม่ใช่คู่แข่ง ตัวอย่าง กุนซือหลายคนในประวัติศาสตร์ เช่น ขงเบ้ง แม้จะเก่ง แต่ก็มักพูดเสมอว่า ตนเองเป็นเพียงผู้รับใช้ผู้ปกครอง สิ่งนี้ช่วยป้องกันไม่ให้เจ้านายมองว่าเป็นภัย 3. ความเด่นดึงดูดคำวิจารณ์ คนที่อยู่ตรงกลางมักไม่ถูกเพ่งเล็ง แต่ถ้าเราเด่นเกินไป ความผิดพลาดเล็กๆ จะถูกขยายใหญ่จนดูร้ายแรง วิธีแก้ไข ใช้หลัก under promise over deliver หรือสัญญาให้น้อยแต่ทำได้มากกว่าที่พูด เพื่อกันไม่ให้คนคาดหวังสูงเกินไป และทำให้ผลงานจริงน่าประทับใจ ตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์มักไม่เปิดเผยรายละเอียดสินค้าก่อนเปิดตัว แต่เลือกนำเสนอในวันที่มั่นใจว่านวัตกรรมจะว้าวคนดูมากกว่าที่คาด กลายเป็นตำนาน 4. ความเด่นทำให้เกิดการตีความผิด บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจอวด แต่คนอื่นอาจมองว่าเรากำลังโชว์เก่งหรือต้องการแย่งซีน วิธีแก้ไข ฝึกการสื่อสารอย่างอ่อนโยน เช่น ใช้คำว่า ผมโชคดีที่ได้โอกาสนี้ แทน เพราะผมเก่ง วิธีนี้ทำให้คนฟังรู้สึกว่าเรายังถ่อมตัว ตัวอย่าง นักกีฬาหลายคนหลังคว้ารางวัล มักพูดว่า เพราะทีมและโค้ชช่วย มากกว่าพูดว่า เพราะฉันฝึกหนักกว่าใคร 5. ความเด่นทำให้ทีมรู้สึกถูกกลบ เมื่อคำชมทั้งหมดตกอยู่ที่เรา เพื่อนร่วมทีมอาจรู้สึกเหมือนไร้ค่า วิธีแก้ไข สร้างนิสัยยกย่องผู้อื่นในที่สาธารณะ และเก็บคำชื่นชมตัวเองไว้เบื้องหลัง วิธีนี้ทำให้ทุกคนอยากอยู่รอบตัวเรา ตัวอย่าง CEO หลายคน เช่น ซาตยา นาเดลล่า Microsoft จะเน้นชมทีมวิศวกรและนักพัฒนาเสมอ แม้ตัวเองคือผู้นำหลัก จึงได้รับความเคารพจากทั้งในและนอกองค์กร 6. ความเด่นสร้างความคาดหวังสูง เมื่อเราโดดเด่นเกินไป คนรอบตัวจะคาดหวังว่าเราต้องเก่งเสมอ หรือไม่มีสิทธิ์พลาด และเมื่อวันใดที่เกิดความผิดพลาดเล็กน้อย ก็จะถูกขยายจนดูใหญ่เกินจริง วิธีแก้ไข ใช้หลักสัญญาให้น้อยทำให้มากกว่า under promise over deliver และเปิดเผยความเป็นมนุษย์ของเรา เช่น การยอมรับข้อผิดพลาดเล็กๆ ตรงไปตรงมา จะทำให้คนเห็นว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบจนเกินจริง งานวิจัย Harvard Business Review เคยตีพิมพ์บทความเรื่อง The Humanizing Effect of Admitting Mistakes ว่าผู้นำที่ยอมรับข้อผิดพลาดจริงใจ จะได้รับความเชื่อใจมากขึ้น ตัวอย่าง แจ็คหม่าเคยพูดบนเวทีว่า ความผิดพลาดใหญ่ที่สุดของผม คือไม่ลงทุนในเทสลาและ WeChat แต่คำพูดนี้กลับทำให้เขาน่าเชื่อถือและใกล้ชิดผู้ฟังมากขึ้น 7. ความเด่นดึงดูดคู่แข่ง ยิ่งเราโดดเด่นมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งมองว่าเราเป็นคู่แข่งโดยตรง บางครั้งอาจนำไปสู่การแข่งขันที่ไม่จำเป็น หรือแม้แต่การบ่อนทำลายกัน วิธีแก้ไข มองหาพันธมิตร แทนที่จะมองทุกคนเป็นคู่แข่ง หากเราดึงคนอื่นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ จะช่วยเปลี่ยนสนามแข่งขันให้เป็นการร่วมมือ หนังสืออ้างอิง How to Win Friends and Influence People ของ Dale Carnegie เน้นย้ำว่าการทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่า เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการลดการแข่งขัน และสร้างมิตรภาพ ตัวอย่าง อีลอน มัสก์แม้จะเป็นคู่แข่งกับเจฟ เบโซส แต่บางครั้งก็ยอมรับในผลงานของ Blue Origin สิ่งนี้สะท้อนการเลือกวางตัวที่ไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น 8. ความเด่นทำให้ขาดพื้นที่ปลอดภัย คนที่เด่นเกินไปมักถูกจับตามองทุกฝีก้าวทำให้แทบไม่มีพื้นที่ผิดพลาด หรือโอกาสได้เรียนรู้แบบเงียบๆ วิธีแก้ไข สร้างวงในที่ปลอดภัย เช่น เพื่อนสนิท ครอบครัว หรือที่ปรึกษา ที่เราสามารถพูดคุยหรือทดลองผิดพลาดได้โดยไม่ถูกตัดสิน งานวิจัย Psychological Safety ของเอมี่ เอ็ดมอนสันอธิบายว่า องค์กรที่ให้พื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็น จะทำให้คนกล้าเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ดีกว่า ตัวอย่าง Google เคยทำโครงการ Aristotle พบว่าทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุด ไม่ใช่ทีมที่มีคนเก่งที่สุด แต่คือทีมที่มีพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนลองผิดลองถูกได้ 9. ความเด่นอาจทำให้คนเข้าใจผิด บางครั้งเราตั้งใจเพียงทำเต็มที่ แต่คนอื่นกลับตีความว่าเรากำลังอวดอำนาจหรืออยากโชว์เก่ง ภาพลักษณ์ที่ถูกตีความผิดนี้สามารถทำลายความสัมพันธ์ได้ วิธีแก้ไข ใช้การสื่อสารเชิงบวก เช่น ผมโชคดีที่ได้โอกาสนี้ แทนการพูดว่า เพราะผมเก่ง เพื่อให้คนอื่นไม่รู้สึกว่าเรากำลังอวด หนังสืออ้างอิง Give and Take ของ Adam Grant อธิบายว่า คนที่ให้เครดิตกับคนอื่นบ่อยๆ มักประสบความสำเร็จมากกว่าผู้รับเพียงฝ่ายเดียว ตัวอย่าง นักกีฬาหลายคน เช่น โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ มักพูดเสมอว่าความสำเร็จของเขามาจากทีมงานและครอบครัว ทำให้ภาพลักษณ์เป็นนักกีฬาที่น่านับถือ ไม่ใช่คนโอ้อวด 10. ความเด่นมากเกินไปอาจทำให้เราเปลี่ยว เมื่อเรายืนสูงเกินไป อาจเหลือคนที่จริงใจน้อยลง เพราะบางคนเข้ามาเพราะผลประโยชน์ไม่ใช่เพราะตัวตนของเรา วิธีแก้ไข รักษาความสัมพันธ์เล็กๆ ที่จริงใจ เช่น เพื่อนเก่า ครอบครัว คนที่อยู่กับเราตั้งแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ช่วยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไม่ให้เราหลงในความเด่น ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์แม้จะเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก แต่ยังคงอาศัยในบ้านหลังเก่า ใช้ชีวิตกับเพื่อนเก่าๆ และครอบครัว สิ่งนี้ทำให้เขามีที่ยืนที่มั่นคง ไม่โดดเดี่ยว การทำตัวเด่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเด่นผิดที่ผิดเวลา หรือเด่นโดยไม่แบ่งพื้นที่ให้ผู้อื่น มันอาจกลายเป็นภัยเงียบที่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา การรู้จักใช้ความเด่นอย่างมีศิลปะ แบ่งปันเครดิต เลือกเวทีที่เหมาะสม และถ่อมตัวเมื่อควรถ่อมตน คือวิธีที่ทำให้เราเปล่งประกายอย่างปลอดภัย การทำตัวเด่นเป็นสิ่งที่หลายคนอยากทำ เพราะมันทำให้เราถูกมองเห็น ได้รับการยอมรับ และดูมีคุณค่า แต่ในอีกมุมหนึ่ง การเด่นเกินไปก็อาจสร้างแรงต้านได้โดยไม่รู้ตัว ทั้งจากเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หรือแม้แต่คนใกล้ตัว สิ่งที่เราสามารถทำได้จึงไม่ใช่การซ่อนความสามารถ แต่คือการเรียนรู้ที่จะใช้ความเด่นอย่างมีศิลปะและสมดุล เริ่มต้นด้วยการให้ผลงานพูดแทนเรา แทนที่จะบอกทุกคนว่าฉันทำสิ่งนี้ได้ดี ลองปล่อยให้ผลลัพธ์หรือเสียงชมสะท้อนออกมาแทน สิ่งนี้ทำให้เรายังคงดูเก่งและมีคุณค่า แต่ไม่สร้างภาพลักษณ์ว่ากำลังอวดตัวเอง นอกจากนี้การแบ่งเครดิตให้คนรอบข้างก็สำคัญมาก ทุกครั้งที่งานสำเร็จลองพูดว่าเราแทนคำว่าฉัน การยกย่องทีมงานหรือผู้มีส่วนร่วม จะทำให้เรามีพันธมิตรที่พร้อมสนับสนุนมากกว่าคนที่รู้สึกว่าถูกกลบ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรฝึกคือ การเลือกเวลาและสถานที่ในการเปล่งประกาย เราไม่จำเป็นต้องเด่นทุกสถานการณ์ แต่ควรเด่นเฉพาะจังหวะที่เหมาะสม เช่น เวลานำเสนอโปรเจกต์ หรือเมื่อต้องแก้ปัญหาสำคัญให้กับทีม การเด่นในจังหวะที่ถูกต้องจะทำให้เราเป็นที่จดจำอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เป็นเพียงคนที่ชอบแย่งซีน เหนือสิ่งอื่นใด การถ่อมตัวเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เพราะแม้เราจะมีความสามารถโดดเด่น แต่หากเราพูดน้อย ฟังมาก และไม่แสดงตัวเหนือกว่าใคร คนรอบข้างจะรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่กับเรา และพร้อมยอมรับความสามารถของเราโดยไม่ต่อต้าน สุดท้ายแล้ว การทำตัวเด่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเด่นโดยไม่รู้จักถอยบ้าง มันอาจกลายเป็นภัยที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง การใช้ความเด่นอย่างมีสมดุล จึงไม่เพียงทำให้เราเติบโตได้อย่างมั่นคง แต่ยังทำให้เราเป็นที่ยอมรับอย่างยั่งยืนด้วย ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ